หนึ่ง สอง สาม สี่ อันนี้เสียงดีใช่ไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือเวลา 2 นาที 2 นาที 2 นาที โรงเรียนบ้านดงมันเป็นโรงเรียนที่ดีมีคุณภาพในเรื่องของเวลานะคะ เด็กดีต้องมีคุณภาพ รักษาเวลาถือเป็นเด็กดีนะคะ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เหลือเวลา 1 นาที 1 นาที ดนตรีนี้จบทุกคนจะต้องมาอยู่ที่แถวของตัวเองเลยนะคะ พระอาจารย์เปิดดนตรีเมื่อตะกี้หน่อย 19 16 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 1 ครึ่ง 0 อ้าวจัดแถว จัดแถว ชั่วโมงสุดท้ายจัดแถว ดูแถวของตัวเองซิตรงไหมเอ่ย หัวแถว ปรบมือ 5 ครั้ง